สู่เจ้าทุกคนนี้ 1. ไหว้พระเช้าเย็น ทำได้อยู่หรือ 2. เคารพบิดามารดา ทำได้อยู่หรือ 3. ตอบแทน คนผู้มีคุณทำได้อยู่หรือ 4. ศีลห้า รักษาได้ไหม วันพระ ศีลแปดรักษาได้ไหม 5. ความดี เป็นอย่างใด ความชั่วเป็นอย่างใด พอจะเข้าใจได้ไหม 6. ได้ฝึกหัดภาวนาอยู่ไหมล่ะ 7. รู้จักไหมตนของตน เกิดมาแล้วต้องตาย ตายแล้วก็เสาะหาเกิด เกิดแล้วก็อยากใหญ่ ศึกษาเล่าเรียน เป็นโลกเป็นสงสาร ได้ลูกได้หลาน แก่เฒ่า ก็ไม่ต้องการ ตาย ก็ไม่อยากได้ จึงให้รู้จักตนเอง อย่าไปรู้แต่โลก ตัวเองไม่รู้ไม่ชี้ใช้ไม่ได้ ตั้งใจคิดอ่านแก้ไขตนของตนเอง อยากได้บุญ ทำบุญ บุญพาไปดี อยากได้ทุกข์ ให้ทำความชั่ว ชั่วพาไปนรก อยากได้ธรรมะ ให้ปฏิบัติเอาเอง ธรรมะมีมาก ก็รู้จักตัวของตัวเองมาก ธรรมะมีน้อย ก็รู้จักตัวเองน้อย ไม่มีธรรมะใดๆในใจ ก็เป็นอยู่ในโลกนี้ ดังนั้นจงตั้งใจของตนทุกๆคนเน้อ หลวงตาเฒ่าผู้นี้ บอกไว้แล้วให้สู่เจ้าทั้งหลาย ตั้งใจทำความดี โอวาทธรรม หลวงปู่ชามหาปุญโญ 4 สิงหาคม 2549 ประกาศปฏิทิน เนชชิกังคะครั้งที่ 9 พรรษา 2562 วันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2562 แรม 8 ค่ำ เดือน 10 ปีกุล ณ วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เวลา 19 นาฬิกาทำวัดเย็น ปฏิบัติภาวนารอบที่หนึ่ง เวลา 21 นาฬิกา พัก 30 นาที เวลา 21 นาฬิกา 30 นาที ฟังธรรมปฏิบัติภาวนารอบที่สอง เวลา 23 นาฬิกา 30 นาที โอวาท ก่อนปรินิพพาน สวดมนต์สมโภชแผ่นทองคำเปลว อิติปิโสรัตนมารา 45 รอบ เวลา 3 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ฉบับเต็ม เวลา 4 นาฬิกา 20 นาที ทำวัดเช้า ปฏิบัติภาวนารอบที่สาม เจริญเมตตาใหญ่ อนุโมทนาให้พร เอาตั้งใจเนอะ นะวันนี้ฝนตก นะฟังธรรมะจะต้องตั้งใจสักหน่อย เราเสียงฝน เสียงเบาเสียงค่อย การกำกับภาวนา ในตนของตนนี้ จะต้องใช้การสังเกต ดูใจของตนเอง พิจารณาใจของตนเอง เช่นเราเอาใจ มากำกับรู้ลมหายใจ เราก็จะต้องทำลมหายใจนั่น ให้เด่นชัดขึ้น ทำลมหายใจของตนเองนั่น ขยายไปทั่วสารพางกาย คือให้มีความตั้งใจว่า เราจะหายใจ เราจะหายใจเพื่อการภาวนา อย่างนั้นความตั้งใจ ในการกำหนดรู้ ลมหายใจ จึงจะชัดเจน หายใจเข้านั้น ถ้าเป็นตำราปราณ ตำราลมปราณของฤาษี ท่านบอกว่าให้หายใจไปจนถึงท้ายทอย นั่นหมายความว่าให้หายใจลึกๆ แล้วก็ไล่ลมหายใจ จากท้ายทอย นะไล่ไปกระดูกต้นคอ ไล่จากกระดูกต้นคอไล่ลงไปจนกระดูก สันหลัง ไล่ลงไปกระดูกซี่โครงซ้ายขวาไล่ลงไปจนถึง นะกระดูกเชิงกราน แล้วก็แบ่งลมหายใจนั่น เป็นสองฝ่ายซ้ายขวาสลับกัน นะไล่ลมหายใจออกปลายมือและปลายเท้านะอย่างนี้อันนั้น เป็นการกำหนดลมหายใจนะตำราปราณของฤาษีทั้งหลาย นะอย่างนั้น ก็จะทำให้กายเบา นะ มันเป็นของควบคู่กัน อันหนึ่งกายเบา อันหนึ่งกายสุข อันหนึ่งใจเบา อันหนึ่งใจสุข ต้องควบคู่กันไป วิธีการที่จะทำให้กายเบา คือไม่ปวดเจ็บเหน็บมึนชา ไม่มีทุกขเวทนาเร็วเกินไปนั่น นะท่านให้สูดลมหายใจที่สะอาด สูดลมหายใจที่สะอาดเข้าไปแล้ว ก็ไปฟอกกากของลม ลมที่มันสกปรกอยู่ภายใน ธรรมชาติลมอยู่ภายนอกย่อมสะอาด เมื่อลมสูดผ่านโพรงจมูกเข้าไปแล้ว ย่อมเกลือกกลั้วของสกปรกทั้งหลายย่อมผ่านจากสิ่งสกปรกทั้งหลาย จากนั้น ก็เอาลมหายใจที่สะอาดนั่น ขับไล่ ลมที่ค้างค้าง ลมที่ตกค้างในช่องท้องในช่องไส้ในช่องว่างของสรีระร่างกาย ลมที่สกปรกที่ตกค้างอยู่นั่นขับไล่ออกมานะสกปรกแบบไหนนะเช่นลมปากของเรา นะพ่นออกมาก็เหม็นนะลมที่เราผายลมออกมา มันก็เหม็น ลมที่ผ่านออกมานะเวลาที่เราหนักเบามันก็เหม็นอย่างนี้เป็นต้นหรือลมที่ผ่านอนูเนื้อนะในสรีระร่างกายของเราอย่างนี้ก็เป็นลมที่สกปรกถูกขับไล่ออกมา เมื่อตนของตน ไล่เลือดไล่ลม นะขับไล่สิ่งสกปรกออกไปแล้วท่านเรียกว่าลมฟอกกาย ลมฟอกกายอันนี้จะทำให้กายเบาจะทำให้กายสดชื่น จะทำให้กายมีพลังจะทำให้กายไม่ มีความเหน็ดเหนื่อยหรือเหน็ดเหนื่อยเมื่อยเพลียก็มีแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การที่ปราณลมไล่ลมสกปรกออกปลายมือปลายเท้า ออกอนูเนื้อขุมขน อันนั้นเป็นวิธีการ ที่จะสร้างพลัง อยู่ในตนของตนเองคือให้กายมันเบา ให้ใจมันเบา ใจเบาอย่างไร ใจนั้นฟอกได้ด้วย สติรู้ตัวปัญญารู้ใคร่ครวญตรึกตรองใจนั้นฟอกด้วยความนิ่งสงบใจนั้นฟอกได้ด้วยความอุเบกขา อยู่ภายในของใจอย่างนั้น ใจที่ไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งสกปรกทั้งหลายก็อาศัย การกำหนดรู้อุเบกขานั่นแหละนะเป็นตัวฟอกใจอยู่ภายใน ใจก็เลยเบา เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้แยกเป็นสองส่วน นะหนึ่งกายของเรา ที่เป็นกายภาพยาวาหนาคืบ กว้างศอกกำมือ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆในเมื่อว่ามีประการต่างๆแล้ว ลมหายใจภายนอกที่บริสุทธิ์เหมือนผืนผ้าใหม่ เหมือนเสื้อผ้าชิ้นใหม่ชุดใหม่ ที่เราซักฟอกแล้วหรือเราซื้อมาใหม่ นะย่อมสะอาดสะอาดน่าสวมใส่ ลมหายใจของเราที่สูดผ่านโพรงจมูกหลอดลมไล่ลงไปจนถึงขั้วปอดแล้ว ความสกปรกมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งไปเจือแทรกอยู่ด้วย กับเลือดลมภายในแล้ว ย่อมเป็นของสกปรกเลือดนั้นขับลมลมนั้นเจือด้วยเลือดนั้น ไปหล่อเลี้ยงสรีระร่างกาย ร่างกายจึงเป็นของสกปรกเนื่องด้วยลมที่ขับเลือดไปอย่างนั้นไล่เลือดไปอย่างนั้นเองฉะนั้นท่านว่าตำราของการฟอกกาย จิตฟอกกายก็คือสติรู้ กำกับรู้ลมหายใจเข้ากำกับรู้ลมหายใจออกแล้ว นะให้เราหายใจลึกๆหายใจอิ่มๆหายใจเต็มๆหายใจเต็มปอดสูดลมหายใจเข้าไปแล้วกักกัน ไว้ชั่วครู่ แล้วก็พ่นเป่าออกมานะเพื่อให้ลมที่มันค้างอยู่นานแสนนานนั่นนะได้รับการถ่ายเทได้รับการระบายออกมาแล้ว แล้วโดยธรรมชาติเมื่อลมภายในมีพื้นที่ว่าง ร่างกายมีพื้นที่ว่าง ย่อมต้องการลมที่สะอาดสูดเข้าไปใหม่ลมที่สะอาดก็รีบนะส่งไปยังในพื้นที่ว่าง ในระหว่าง อวัยวะต่างๆภายในเป็นต้น ร่างกายของบุคคลนั้น ได้ลมสะอาดเจือแทรกอยู่ตลอดเวลาจึงสดใสกระปรี้กระเปร่าจึงสดชื่น จึงมีพละจึงมีกำลัง อันนี้คือลมหายใจที่ฟอกด้วยจิตตั้งมั่น ส่วนใจ ย่อมฟอกได้ด้วยความวางเป็นอุเบกขา วางจิตเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่งได้มากเท่าใด บุคคลนั้น ย่อมได้ใจที่บริสุทธิ์สะอาดยิ่งขึ้น ย่อมเข้าถึงจิตที่สงบระงับได้ดียิ่งขึ้น ย่อมเข้าถึงจิตที่สะอาดหมดจดโดยลำดับโดยลำดับไปจากนั้นท่านจึงให้เราได้ฝึกหัดภาวนากำกับใจกำหนดใจของตนให้ กำหนดรู้อยู่ในคำบริกรรมอันแน่วแน่เป็นพุทโธก็ดีเป็นรู้ลมหายใจก็ให้รู้ให้ชัด รู้จักไล่เลือดไล่ลมไล่ลมหายใจแล้ว เราก็กำกับการภาวนาของตน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อันนั้นลมหายใจโดยเปล่าไม่เป็นการภาวนา แต่เมื่อเรากำหนดรู้ตั้งใจที่จะหายใจจึงเป็นการภาวนา เช่นเราตั้งใจหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้นั่นคือการภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอันนี้เป็นพุทธะ หายใจเข้าธรรมหายใจออกโมอันนี้เป็นธรรมะ หายใจเข้าสังหายใจออกโค นี้เป็นพระสงฆ์ แต่โดยแยกก็รู้ลมหายใจนั่นเอง หายใจเข้ารู้ลมหายใจเข้าสบายอยู่ หายใจออกรู้ลมหายใจออกสบายอยู่ สบายในลมหายใจเข้า ได้ลมสะอาด สบายในลมหายใจออกไล่ลมสกปรกออกไป แล้วก็เอาลมหายใจสะอาดเข้าไป เมื่อเราอยู่ด้วยกับลมหายใจที่สะอาดด้วยสติกำกับการภาวนาลมหายใจนั้นเมื่อเจือแทรกด้วยพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณแล้ว ลมหายใจของบุคคลนั้นเป็นพุทธะเป็นพุทโธเป็นธรรมะเป็นธัมโมเป็นสังฆะเป็นสังโฆฉะนั้น พระคุณของพระพุทธเจ้ารู้ก็ตัวเรารู้ลมหายใจตื่นก็เราตื่น ด้วยกลมหายใจที่สะอาดหมดจดเบิกบาน ใจชุ่มฉ่ำอยู่ใจเบิกบานอยู่ก็เพราะลมหายใจของเรานั้น ทั่วทั้งสารพางกาย นะตั้งแต่ปลายมือปลายเท้า จรดบนกระหม่อมจอมขวัญ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา อวัยวะน้อยใหญ่ในนอกทั้งหลาย ได้คุณของพระพุทธเจ้า ได้คุณของพระธรรมได้คุณของพระสงฆ์ ได้คุณของความเบิกบานอยู่ ในอนูเนื้อเหล่านั้นแล้วนะในอวัยวะน้อยใหญ่ใดๆไม่เว้นแม้แต่กระดูกที่แข็งๆนะมีลมที่หมดจดสะอาดฟอกอยู่ ฉะนั้นทุกขเวทนา ปวดเจ็บเหน็บมึนชาจึงเกิดน้อย จิตใจฟุ้งซ่านสัดสายจึงเกิดน้อย ความที่ตนของตนอยู่กับนิวรณธรรม จึงอยู่ได้น้อยเป็นแต่ตั้งมั่น เป็นแต่เป็นสุข เป็นแต่เป็นปีติ เป็นแต่เป็นสุขเป็นแต่เป็นอุเบกขาขึ้นโดยไว นะอันนี้คือผู้หายใจเป็นผู้กำกับตนของตนเป็น เมื่อเรากำกับใจว่าเอ้าตั้งใจภาวนาของตน เราก็กำหนดเลย นะสูดลมหายใจเข้า กักกันไว้ชั่วครู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆหนึ่ง แล้วก็พ่นปล่อยออกมานะจากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าธรรมหายใจออกโมหายใจเข้าสังหายใจออกโค พุทโธ ธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆแล้ว จากนั้นก็วางเหลือไว้แต่พุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ความที่ลมหายใจ ที่เชื่อมต่อกัน ในการหายใจของเราแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ยิ่งเราหายใจด้วยสติแล้ว ย่อมกำหนดได้ในลมหายใจที่สะอาด หายใจโดยไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะภาวนา เช่นเราอยู่เฉยๆไม่ได้กำหนดใจภาวนาลมหายใจนั้น ยังมีพิษเจือแทรกอยู่ เรียกว่าหายใจด้วยตัณหา หายใจด้วยความ ยึดไว้ถือมั่นกลัวตายจึงหายใจ แต่หายใจในขณะภาวนา กลัวตายก็ไม่ใช่ หายใจเลี้ยงร่างกายก็ไม่ใช่ แต่เป็นการกำหนดรู้กำกับรู้ ลมหายใจเพื่อการภาวนา เป็นลมหายใจของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ อันนี้คือการกำหนดรู้ ลมหายใจ จากนั้นไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะ ครูบาอาจารย์ทำไม ท่านมีพละกำลัง ท่านมีเรี่ยวแรงท่านมี ความสดชื่นสดใส ทำไมท่านขับไล่ความงกง่วง ออกไปได้ดี เพราะรู้จักที่จะหายใจ ฟอกกายฟอกใจฟอกตั้งแต่เกศาผมไปจนถึงมูดต่างน้ำมูด ได้รับการฟอกอยู่ทั้งไฟทั้งลม ทั้งน้ำทั้งดิน ในสรีระร่างกายนี้ ฟอกทั้งจิตตธาตุธาตุรับรู้ เมื่อเป็นเช่นนั้น กายอยู่ด้วยความสะอาด อยู่ด้วยความเบากาย ใจอยู่ด้วยความสะอาดหมดจด อยู่ด้วยความเบาใจ กายก็เบาใจก็เบา กายก็เย็นใจก็เย็นกายก็สุขใจก็สุขกายก็สบายอยู่ใจก็สบายอยู่อย่างนี้ อันนี้คือให้กำกับภาวนาง่ายๆอย่าให้กำหนดใจของตนง่ายๆต่อไป